กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้กับช่อง SF Custom หลังจากห่างหายไปพักหนึ่งทีเดียวเนาะ กับ Review S.H.Figuarts Kamen Rider ZERO-ONE Metal Cluster Hopper นะครับก็เป็นสินค้า Limited มาพร้อมกล่องน้ำตาลนะครับอ้าวอ๋อนี่ไงสัญลักษณ์ Limited นะครับตัวอย่าง Action ก็ ด้านหลังราวๆนี้ครับ เป็นครั้งแรกนะที่ได้เทปเบิลนะครับสำหรับซีรีส์ Zero One นี่เป็นตัวแรกเลยที่ได้เทปเบิลนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากออกมาจากกล่องกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันสักเล็กน้อยนะครับก็ ของที่ให้ต่างๆเนาะ แล้วก็การเล่น maybe รับออต่างๆเกาะไหล่ขยับได้นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ ระวังหักระวังนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนี่การถอดใส่ดาบนะครับดาบโหมดถือกับโหมดเสียบที่เสียบกับ attach caliber มานี้มาดูกันครับที่ตัวเขาเบื้องต้นก็ดูดีไม่มีอะไรนะครับดูดีอยู่ ก็จะมีมือชี้นิ้วมือท่าประจำตัวมือแบ มี1 2 3แฮะแล้วก็มือถืออาวุธนะครับอาวุธครั้งนี้จะนอนมาด้านบนเลยนะไม่ได้อยู่ฐานด้านล่างแล้วแล้วก็ชิ้นเปลี่ยนอาวุธนะครับเดี๋ยวเราเอาเขาออกมาจากกล่องกันดีกว่า หลังจากที่เอาออกมาจากถาดเลยต้องพบว่า สวยนะครับสวยเลย เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องนิดหนึ่ง คือแบบ สีเงินโทนนี้เหรอ แน่นอนครับว่าถลอกนะครับเนี่ยเห็นไหม สีเงินของแอดนี่ได้มาถลอกคากล่องเลยนะครับ มีตรงไหนอีกไหม แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับตัวแอดเองนะไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องคุณภาพสีเงินก็อาจจะมีผิดหวังกันบ้างนะครับ เพราะนี่ก็แอดได้ถลอกคากล่องมาเลยจ้าสำหรับไหล่ข้างนี้นะครับ คีย์มาดูกันหน่อยสิ อุ๊บโอ้โห ก็โอเคนะครับถ้าใครจะแปะหรือไม่แปะก็ได้คีย์เป็นเว้าๆอย่างนี้นะ สวยอยู่สวยอยู่คีย์ที่เอว เฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกก่อนแผ่นพลาสติกรอบเอวออกก่อนนะครับ โอ้ใส่มาเยอะอยู่ ใส่มา3ชิ้นเนี่ยแต่จะช่วยกันถลอกได้สักแค่ไหนอันนี้บอกเลยว่าไม่รู้นะครับ คีย์ที่เอวนี่ถอดได้แล้วเป็นแบบเต็มนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆเอ็นเอวหน่อยสิลูก คือมึงเล็กไง คีย์เป็นแบบ ถอดออกมาได้แล้วก็เต็มนะครับไม่ใช่แค่เดือยทีนี้เดี๋ยวเราลองเอามาใส่อาวุธกันนะครับอาวุธของซีโร่วันร่างหลักนะครับ ลองดู ก็ดูดีขึ้นนะครับแต่ก็ถามว่ารวมไหมอ้าว ตกลงรวมหรือไม่รวมรวมนะส่วนตัวรวมนะว่า นะครับก็เอาใส่ไปประดับประดากลับไปเหมือนเดิม เอ้ย มันจะเป็นแบบบางๆอ่ะไม่ได้หนาอะไรมากมายนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูจุดขยับกันก่อนที่ห่วงก็จะเป็นช่วงไหล่ต้นแขนเนี่ยเนาะหัวไม่ค่อยเท่าไหร่ครับหัวนี่ซีโร่วันร่างหลักเลย อาจจะมีติดในช่วงนี้บ้างนะครับแต่ก็โอเค ส่วนตัวโอเคนะ เอวก็ไม่ค่อยห่วงอะไรเท่าไหร่นะครับจะมีตรงนี้แหละนะเดี๋ยวลองดูกันก่อน อ๋อ ใช้จุดขยับเกาะไหล่คล้ายๆกับเกตรีไว้เลยเฮ้ยดูดิ ตรงนี้ตอนแรกๆคิดว่าจะติดใช่ป่ะ ปึ๊บแม่งยกปึ๊บแล้วยกหลบข้ามมาอย่างนี้เลยจ้าเอาดิ โหยกได้โคตรสุดติ่งกระทิงเปียวนะครับเพราะ จุดขยับตรงนี้นี่แบบ 2-3 จังหวะกันเลยทีเดียวนะครับ อ๋อเดี๋ยวจะเอากลับคืนเป็นเหมือนเดิมนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะเพิ่งเห็น ตรงนี้เป็นชิ้นนิ่มนะครับไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะแหลมๆตรงเนี้ยต้นแขนเนี่ยเป็นชิ้นนิ่มนะครับ ก็ดี ก็อาจจะกันการหักไปได้หน่อยแล้วก็จุดขยับของศอกนะครับ ก็งอได้โอเคนะแล้วเวลาหมุนศอกจะหมุนแบบ จะพูดไงดี หมุนท่อนบนแล้วหมุนท่อนล่างได้อีกนะครับ อ่ะ <laughs> โอเคนะครับกลายเป็นว่าก็จุดขยับก็ไม่ห่วงอะไรแล้วนอกนั้นก็น่าจะเหมือนเดิมหมดการยกแข้งยกขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สีเงินของลุงบันก็เนี่ยของแอดได้ถลอกอีกหนึ่งจุดนะครับ ถลอกคากล่องมาเลยนะครับก็ตามนั้นแหละแต่ถ้าใครรับไม่ได้ก็นะก็ต้องดูแลกันดีๆแต่ถ้าใครรับได้ก็มันเป็นตัวที่สวยโหดมากตัวหนึ่งเลยนะครับถ้ารับได้นะ ครับกูกินแขนคืนก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่accessory นิดนึงนะครับมือแบที่ให้มา2แบบจะมีมือขวาเนี่ยให้มือแบแบบ ที่เอาไว้บีบคอเทาเซอร์ครับ บีบคอเทาเซอร์ แล้วก็มือแบแบบสูตร actor ใช้ธรรมดาเนาะ มือแบแบบสูตร actor เนี่ยให้2ข้างแต่ว่ามือที่แบบบีบคอเนี่ยให้เฉพาะข้างขวานะครับ ไปกันอย่างเร็วๆเลยเฮ้ย นิ้วแม่งลงสีดีว่ะจะไม่พูดก็ไม่ได้นะก็เงาอยู่นะ นิ้วแม่งลงสีดีไม่ได้ลงเป็นปื้นๆนะครับลงดีลงดี อันนี้มาส่วนอาวุธกันบ้างนะครับก็ จริงๆถ้าจำไม่ผิด DX ก็เป็นชิ้นใสแต่ในเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นชิ้นใสหรือเปล่านะในส่วนของสีฟ้าตรงนี้แต่ detail หรอ โอเคเลยนะครับชัดถ้อยชัดคำมากๆเนี่ย Pork Light Hopper Blade คือสามารถอ่านออกเลยนะครับ แต่อันเนี้ยถ้าเราจะเอาไป docking กับดาบร่างหลักนะครับ ถ้าเราจะเอาไป docking กับดาบร่างหลักเนี่ยมันจะไม่สามารถเอาไป docking ได้ เห็นนะมันใหญ่จัดเลย เราต้องเปลี่ยนนะครับเขาก็มีชิ้นเปลี่ยนมาให้เดี๋ยวลองเปลี่ยนกันนะครับอ๋อใช้อย่างนี้เลยเหรอเดือยยึดนะครับเป็นแบบนี้ปึ๊บอ่าฮะ กลับเข้าไปเฮ้ย โอ้โหก็ระวังหักนะครับอันนี้บอกกันก่อนเลยว่าค่อนข้างฟิตสุดๆแล้วก็เอามา docking ด้วย อย่างนี้ หรือเปล่าวะ คือมันดูแน่นแน่นนะครับแน่นมากแน่นมากแน่นมากอ่ะ ให้ดังคลิปนะครับโอ้โห ยาวครับดูดีเลย ก็ระวังหักนะครับตอนที่ถอดอันนี้แอดแนะนำว่าถอดอย่างนี้ก่อนดีกว่า ถ้าจะถอดนะ เฮ้ย แน่นจริงจังนะครับถอดอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยถอด ตรงนี้ออกแน่นว่ะ เออแน่นจริงนะครับ ก็ ตัวเขาเองเนี่ยถึงแม้สีเงินจะถลอกง่ายแต่ก็ไอสีเขียวตามตัวเนี่ยก็ยังสะท้อนแสงดีอยู่นะครับยังสะท้อนแสงได้ดีปกติไม่มีอะไรนะครับ อ่ะต่อเมื่อกี้โดนขัดจังหวะนิดนึงนะครับก็ถ้าไม่นับสีเงินตามตัวที่แม่งมีถลอกคากล่องมาเลยนะครับไอ้สีเขียวๆตามตัวเนี่ยก็ ยังมีความสะท้อนแสงอยู่พอสมควรนะครับแบบสะท้อนใน black light เนี่ยลูกเล่นของร่างหลักก็ยังเหมือนเดิม ดีไซน์ก็สวยงามแล้วก็ จะเรียกว่าไงดีรู้สึกว่ามันเล่นได้เยอะนะครับส่วนตัวนะคือมันเล่นได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเดี๋ยวเราไปดู action สวยๆของเขากันดีกว่านะครับว่า จะเล่นกับอะไรได้บ้างไป